เราก็อยากให้น้องนิสิตมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องของผำก็เลยให้โจทย์ว่าผำเนี่ยนอกจากจะดูกระบวนการเลี้ยงแล้วเนี่ยสามารถแปรรูปอะไรได้บ้างก็เลยเป็นที่มาที่ไปเราก็เลยเริ่มคิดนวัตกรรมว่าเราจะทำอะไรดีที่ให้น้องเห็น
ครับ
มูลค่าเพิ่มค่ะ
ค่ะผำอบแห้งเนี่ยจะมีในส่วนของตัวโปรตีนสูง แล้วก็วิตามิน A นะคะที่โดดเด่น ซึ่งวิตามิน A เนี่ยจะช่วยในเรื่องของการผลัดเซลล์ผิว แล้วก็กระตุ้นพวกการสร้างเซลล์ผิวใหม่ๆนะคะให้ความชุ่มชื้นแก่ผิวด้วยนะคะ
โอ้โหนี่ก็ข้าวเกรียบผำนี่ก็น่ากินทุกอย่างเลย คุณผู้ชมสวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการเกษตรศาสตร์นำไทยกับผมเจษฎามณีรัตน์นะครับจำได้ไหมรอบที่แล้วผมพาไปดูการเลี้ยงไข่ผำใช่ไหมฮะ โอ้โห คุณผู้ชมหลายท่านนั้นเขาเรียกว่าถามกันเข้ามาจังครับ ไข่ผำนี่เลี้ยงแบบนี้จะรอดไหมแล้วถ้าเกิดเอาไข่ผำมาทำเมนูอะไรได้บ้าง แต่ว่าวันนี้นะฮะจะมาหาคำตอบกันว่าจริง ๆ แล้วไข่ผำเนี่ยสามารถแปรรูปอะไรได้บ้าง อย่างน้อยหนึ่งอย่างและแอบเห็นอยู่ตรงนี้เลย ว่าแต่คนขายไปไหนเนี่ย แอบจะจิกสักอันหนึ่งจะได้ไหมเนี่ย อันนี้ไข่ผำ
สวัสดีค่ะ
คนขายสวัสดีครับเอ้าอาจารย์สวัสดีครับผม
สนใจสิ อ่าสวัสดีค่ะ
อุ้ยถามหาคนขายคนขายก็มาเลย
ค่ะ
นะฮะ ตอนนี้อยู่กับทางด้านของผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสศิธรนาคทองนะครับ อาจารย์ เป็นคนขายจริงเหรอ
จริงๆที่นี่เรา self-service
เดี๋ยว ปกติอาจารย์ทำอะไรมั่งนมแพะก็ทำ
หลายอย่าง
หลายอย่างเลย
ค่ะ
ล่าสุดพาคุณผู้ชมไปดูไข่ผำ
ค่ะ
อาจารย์เอามาแปรรูปอีกแล้วเหรอฮะ
เออด้วยความที่ผำเนาะมันต้องการต่อยอดเราก็เป็นหน่วยงานที่รับการต่อยอดจากนักวิจัยท่านอื่นๆ
ครับ ฮะ ครับผม อ๋อ
เราก็เลยรับผำมาแปรรูปให้ค่ะ
แสดงว่าวันนี้มาถามถูกตัวแน่นอน
อ่าถูกที่
ถูกที่เลย
อ่าถูกที่ถูกคน
แอบแอบถามนิดนึงตรงนี้เขาเรียกว่าเป็นส่วนไหนของเกษตรกำแพงแสนครับอาจารย์
ตรงนี้นะคะจะเป็นกลุ่มอาคารแปรรูปสินค้าเกษตรและอาหารอยู่ภายใต้คณะเกษตรกำแพงแสน
ครับ อื
นะคะอยู่ที่วิทยาเขตกำแพงแสน
ม ก็คือแปรรูปทั้งสินค้าการเกษตร อาหาร
อาหารค่ะ
มาปรึกษาที่นี่ได้หมดเลย
ได้หมดเลยค่ะเริ่มตั้งแต่ปลูกแล้วได้ผลผลิตมาไม่ว่าจะเป็นพืชหรือสัตว์อยากจะแปรรูปหรือเพิ่มมูลค่าก็มาถามเราได้
ครับ อืม ครับผมแต่วันนี้เนี่ยเป็นรอบของไข่ผำฮะ
ค่ะ อ่าค่ะ
ใช่ไหมฮะ เอาจริงๆไข่ผำอาจารย์ได้รับโจทย์มาแล้วเราสามารถแปรรูปเป็นอะไรได้บ้างครับอาจารย์
รับโจทย์มาทีแรกจากน้องจากอาจารย์นี้
ครับ
จะพาน้องนิสิตคณะประมงมาเยี่ยมชมกลุ่มอาคารแปรรูป
อืม ครับ
แล้วก็อยากให้น้องนิสิตมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องของผำก็เลยให้โจทย์ว่าผำเนี่ยนอกจากจะดูกระบวนการเลี้ยงแล้วเนี่ยสามารถแปรรูปอะไรได้บ้างก็เลยเป็นที่มาที่ไปเราก็เลยเริ่มคิดนวัตกรรมว่าเราจะทำอะไรดีที่ให้น้องเห็น
ครับ
มูลค่าเพิ่มค่ะ
อืม
ตอนนั้นเราก็คิดเรื่องของข้าวเกรียบเพราะว่าน้อง มาแล้วทานง่ายสามารถทานได้เลยแล้วก็เรื่องของสบู่
ครับผม
ที่เอาไปใช้ในการกระบวนการล้างทำความสะอาดค่ะเราก็จะมีหลายอย่างที่ที่ที่สอนน้องในในวันนั้นน่ะนะคะค่ะ
อืม ครับโอ้แต่สองอย่างนี้ต้องบอกว่าคนละลายเลยนะฮะ
เอา
อีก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 หนึ่งก็คือเป็นเรื่องของอาหารการกิน
ค่ะ อ๋อ อีกอันนึงจะเป็นไอศครีม
ไอศครีม
อ่าใช่ทำเหมือนกัน
ผำเหมือนกัน อ๋อฮะ
ค่ะ
อีกอันหนึ่งคือเรื่องของความสวยความงาม
ใช่
จริงๆแล้วผำก็สามารถใช้ประโยชน์ได้หลากหลายมากเลย
ได้หลากหลายนอกจากว่าเราเราเข้าใจเขาแล้วแหละว่าเขามีคุณประโยชน์ในเรื่องของโปรตีนแต่ว่าเขาก็มีสรรพคุณอย่างอื่นตามมาด้วย
ครับ อื
ค่ะ
มครับผมพอได้โจทย์มาเสร็จปั๊บตัวแรกที่เราทำนี่อาจารย์ตัวนี้คิดค้นสูตรทั้งปริมงปริมาณอะไรทุกอย่างนี่
อ่าใช่ใช่ใช่เพราะฉะนั้นก่อนน้องจะเข้ามาเราก็มีการเตรียมตัวว่าเราจะแปรรูปเป็นข้าวเกรียบนัดใช้ได้ปริมาณเท่าไหร่ใช้มากเกินไปได้ไหมใช้น้อยเกินไปได้ไหมรสชาติเป็นยังไงบ้างนี่ค่ะ
หมดเลยใช่ไหมฮะ อืม ครับผมจนออกมาหน้าตาเป็นแบบนี้เลย
ใช่ใช่ค่ะ
นะครับแล้วอย่างตัวนี้นี่
ค่ะ ค่ะ
เขียวมรกตมากเลยฮะอาจารย์นี่คือ
อันนี้คือสบู่ค่ะกลีเซอรีน ใส่ไข่ผำค่ะ
อ๋อ ใส่ไข่ผำลงไป
ใช่ค่ะ
สีเขียวนี่จะบอกว่าเป็นสีของผำเลยไหมอาจารย์
อ่ะใช่ค่ะสีของผำใช่ค่ะค่ะ
อ๋อเหรอฮะ อ๋อ อุ้ยจริงกลิ่นหอมเลยนะ
ค่ะ
นะครับผมอันนี้ก็คืออาจารย์มีการต่อยอดมาพัฒนาต่อยอด
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับ มองว่าในอนาคตเราจะต่อยอดไปในทิศทางไหนได้บ้างครับกับกลุ่มอาคารแปรรูปของเราตรงนี้อาจารย์
จริงๆแล้วภารกิจของกลุ่มอาคารแปรรูปเนาะก็คือเป็นการพัฒนาต่อยอดตัว เอส เอ็ม อี ผู้ประกอบการรายย่อยเองหรือว่านักวิจัยเองที่มีการทำงานแล้วมีผลผลิตแล้วก็มีกระบวนการคิดค้นอะไรต่างๆเสร็จแล้วอาจจะจบที่กระบวนการตรงนั้นแล้วไปไหนต่อไม่ได้เสร็จแล้วก็สามารถมาคุยกับเรา
ครับ อืม ครับ
พัฒนาต่อยอดเป็นพัฒนาเป็นสินค้าที่ทั้งเขาเรียกว่า food กับ non-food เราก็สามารถที่จะช่วยเขาคิดค้นออกแบบ
ครับ อืม
เนาะดีไซน์อะไรต่างๆให้ให้เป็นสินค้าที่สามารถไปเพิ่มมูลค่าได้
ครับผม ครับ
ค่ะ
เรื่องของการอบรมนะฮะอันนี้ไม่ถามไม่ได้เลยครับเพราะว่าหลายๆคนสนใจมากเลย
<laughs> ค่ะ ค่ะในการอบรมเราก็จะมีอย่างที่เคยทราบเนาะเราจะมีอบรมเรื่องของ การแปรรูปในในแต่ก่อนเราจะมีเนื้อนมไข่
ครับ
ตอนนี้เราก็จะเพิ่มเป็นสินค้าเกษตรตัวอื่นเข้ามาเช่นมีกล้วยตากเช่นมีเรื่องของคุกกี้มีเรื่องของ
อืม
เครื่องสำอางเข้ามานะคะ
ครับ
ก็เราณตอนนี้ตั้งแต่หลังจากโควิด
อืม
การอบรมเกิดขึ้นทุกวันการเรียนรู้เกิดขึ้นทุกวันเราจะไม่ได้รอว่าต้องครบห้าคนสิบคนหรือสิบสองคนแล้วถึงจัดไม่
อืมครับครับ ครับ อืม
ใครอยาก walk in เดินเข้ามาสามารถบอกว่า อยากอบรมตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
ครับ
นัดล่วงหน้าได้นัด
อ๋อดีเลยฮะ
ค่ะแล้วก็ เสาร์อาทิตย์เราก็เปิดให้เพียงแต่ว่านัดกันล่วงหน้าเราจะได้บอกน้องในทีมว่า ใครจะเป็นวิทยากรให้ค่ะเราก็พร้อมที่จะ
ครับผม
ให้ความรู้อบรมนะคะ
อาอาจารย์ครับนอกจากอบรมแล้วเนี่ยเรายังมีบริการด้านอื่นอีกไหมฮะ
นอกจากอบรมแล้วก็จะมีเรื่องของการบริการเขาเรียกว่ารับจ้างผลิต โอ อีเอ็มนะคะแล้วก็บริการที่ให้การออกแบบสร้างสินค้านวัตกรรมใหม่
อืมครับ อืมครับ
เรียกว่า โอ ดี เอ็ม
ครับ
นะคะก็สามารถที่จะให้ผู้ประกอบการสามารถหรือผู้ที่สนใจเข้ามาคุยกับเราได้
ครับ
นะคะแล้วก็นอกจากนั้นก็จะมีแล้วแต่เขาเรียกว่ากลุ่มย่อยกลุ่ม เขาเรียกว่าคิดค้นนวัตกรรมใหม่ๆพวกนี้ก็ได้หมดค่ะ
อืม ครับคือบางคนอาจจะมีแค่ของแต่ไม่มีไอเดีย
อ่าใช่
เข้ามาปรึกษาได้เลย
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
ครับ และแบบนี้เราไปดูข้อมูลอัปเดตข่าวสารสอบถามได้ช่องทางไหนบ้างครับอาจารย์
อ่าเราก็จะมีเพจมี Facebook นะคะสามารถที่จะดูได้จากสิ่งที่เขาเรียกว่าปรากฏตาม
ครับ อืมหน้าเพจเลย
หน้าเพจเลยใช่ค่ะ
มีอะไรก็จะขึ้นบนหน้าเพจได้เลยนะครับเดี๋ยวเราขึ้นหน้าเพจให้ด้วยนะครับเผื่อผู้ชมท่านใดสนใจแบบนี้แล้วอยากจะสอบถามเพิ่มเติม
ใช่เลยใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นัดกันเข้ามาได้ในเพจได้เลย
ใช่ใช่ใช่มาคนเดียวก็รับค่ะ
นะครับผม รับหมดเลยนะฮะถ้ามาเป็นกลุ่มได้ยิ่งดีนะเล่นกันแบบสนุกสนาน
ค่ะใช่ ใช่ค่ะ อ่ะได้ค่ะค่ะ
นะครับผมแต่วันนี้หนึ่งสิ่งที่อยากจะมาหาคำตอบคือตัวนี้เลย นี่นี่คือสบู่กลีเซอรีน
ใช่
ไข่ผำ
ใช่ค่ะ
วันนี้อยากจะขอดูกรรมวิธีในการผลิตหน่อยได้ไหมครับ
ได้เลยได้เลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้น้อง
ครับผม
นะคะพา ดูกระบวนการและวิธีทำค่ะ
ครับ โอเคฮะไปเดี๋ยวไปดูกันครับ
ค่ะ
คุณผู้ชมครับทีนี้เราจะมาดูวิธีการทำสบู่กลีเซอรีนไข่ผำกันหน่อยนะครับว่าขั้นตอนเนี่ยทำกันอย่างไรบ้างตอนนี้อยู่กับอาจารย์ปัทมาครับผมสวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ โอ้โหเอาจริงๆเนี่ยดูแล้วก็ไม่ได้เยอะมากขนาดนั้นนะพวกวัตถุดิบนะ
ค่ะ
อ่าพอจะสามารถทำได้
ง่ายมากๆค่ะ ค่ะ
นะครับอุปกรณ์มีอะไรยังไงบ้างครับ
ก็จะมีในตัวในตัวของตัวเบสสบู่นะคะเบสสบู่เราก็สามารถเลือกได้ว่าจะเป็นแบบขุ่นหรือว่าแบบใสนะคะ
ครับ
แล้วก็จะมีตัวพระเอกเลยนะคะ
อืม
ก็คือตัวผำนะคะผำที่เราใช้วันนี้จะเป็นผำแห้งบดแห้งนะคะอ่า
ครับ อ๋อ ก็คือเอาเอาผำสดๆเนี่ยมาล้างก่อนแล้วก็มาตาก
ไปตาก ใช่ค่ะล้างทำความสะอาดใช่ค่ะ
ตากแห้งเสร็จปั๊บก็
ค่ะ เอามาบด
นำมาบดเลยใช่ไหมฮะโอ้ขออนุญาตแอบดูนะพอเวลาเราบดเสร็จปุ๊บเนี่ยสีเขาจะเริ่มอ่อนลงนะถ้าเกิดมองด้วยตาเปล่าเนี่ยแยกไม่ออกนะระหว่างมัทฉะกับตัวนี้นะ
ใช่ค่ะ ค่ะ <laughs> ไข่ผำเหมือนกันเลยค่ะ
โอ้แต่แต่กลิ่นคล้ายเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
ทีนี้อย่างที่บอกว่าตัวเบสเนี่ยที่บอกมีมีทั้งแบบขุ่นทั้งแบบใสตัวนี้มันต่างกันยังไงครับ
เอ่อในส่วนของแบบขุ่นนะคะก็คือเอ่อมันได้จากการที่เอาตัวน้ำมันนะคะมาทำปฏิกิริยากับโซดาไฟ
อืมฮะ
หรือว่าตัวด่างอะค่ะมันก็จะได้มาเป็นแบบขุ่นแต่ถ้าแบบใสก็จะมีการเติมสารบางชนิดเช่นพวกแอลกอฮอล์นะคะหรือว่าพวกน้ำตาลหรือว่าไซรัปกลูโคสรวมถึงสารเคมีบางตัวที่ทำให้มันใสขึ้น
ครับครับ อืม ครับ
ค่ะ
อ๋อแล้วมันจะมีผลอย่างไรกับสบู่ของเราไหมฮะแต่ละแต่ละชนิด่
เอ ออาจจะมีผลต่อเรื่องของการเกิดฟองค่ะก็คือฟองที่ได้จากตัวเบสแบบใสเนี่ยจะมีฟองละเอียดมากกว่าฟองแบบขุ่น
อ๋อครับ อ่าฮะ อืมคือฟองแบบขุ่นนี่คือฟองจะเยอะกว่า
ค่ะ อาจจะเป็นฟองใหญ่ฟองใหญ่ค่ะอาจจะอันนี้ฟองละเอียดมากกว่าแบบใส
ฟองใหญ่กว่าอ๋อ อ๋อฮะ
ค่ะ อันนี้คือความแตกต่าง
นี่ก็แล้วแต่แล้วแต่คนชอบเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
นะฮะอ่ะโอเคครับแล้วมีอุปกรณ์อย่างอื่นอีกไหมครับ
ก็จะมีเป็นถ้วยนะคะใช้เป็นแก้วสแตนเลสนะคะที่เราใช้แล้วก็อันนี้จะเป็นตะแกรงนะคะสำหรับร่อนตัวผงไข่ผำลงไปนะคะเพราะว่าตอนมันแห้งมันมันเป็นแบบเหมือนเกาะก้อนกันนะคะเราก็จะต้องช่วยมันให้มันกระจายตัวนะคะแล้วก็จะมีช้อนสแตนเลสนะคะอุปกรณ์ที่ใช้ทั้งหมดควรใช้เป็นสแตนเลสนะคะ
ครับ อืม ครับ อ่าฮะ ครับ อืม
แล้วก็จะเป็นพิมพ์สบู่ค่ะเป็นพิมพ์ซิลิโคนนะคะ
ครับ เราจะทำเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสแบบนี้นะครับเนี่ย
ใช่ค่ะทรงนี้เลยค่ะใช่ค่ะ
พิมพ์แบบนี้นะครับโอเคครับผม เอาละฮะทีนี้มาดูขั้นตอนกันหน่อยครับเริ่มขั้นตอนแรกคือยังไงบ้างครับ
ค่ะวิธีการทำก็จะใช้ตัวเบสสบู่นะคะแล้วก็ใส่ในตัวแก้วสแตนเลสค่ะแล้วก็ตั้งไฟหลังจากนั้นปุ๊บก็ใช้ไฟในระดับที่อ่อนมากๆนะคะเพื่อป้องกันการเกิดฟองค่ะ
อืม ครับ อืม ครับ
แล้วก็ปล่อยให้เขาละลายจนละลายจนหมดนะคะแล้วก็เติมในส่วนของตัวไข่ผำลงไปซึ่งสัดส่วนในการเติมนะคะเติมได้ตั้งแต่
อืม
สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างเช่นเราใช้เบสสบู่หนึ่งร้อยกรัมนะคะ
ครับ
เราจะใช้ตัว ไข่ผำเนี่ยประมาณ สามถึงห้ากรัม
อืม
ค่ะจะใช้อยู่ที่ประมาณเท่านี้ค่ะแล้วก็ในส่วนของส่วนผสมอื่นๆก็เฉลี่ยให้เท่าๆกันหมายถึงว่าใส่ไม่ควรเกิน
ครับ
ห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
อืมฮะ พอเราใส่ตัวไข่ผำลงไปเสร็จปั๊บอันนี้ต้องใช้เป็นการคนไหมฮะหรือว่าต้อง
ค่ะ ใช่ค่ะ
คนเรื่อยๆเลยใช่ไหมครับ
ในส่วนของการใส่อะค่ะ ให้ใส่ผ่านตะแกรงแบบนี้
อ๋อเพื่อการร่อน
ค่ะแล้วก็ ร่อนให้มันเป็นผงอะค่ะเพราะว่าตอนที่มันเป็นแห้งค่ะมันจะเกาะกันเป็นก้อนๆเราต้องช่วยมันให้มันกระจายตัวกันนะคะ
ครับ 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 ครับ
หลังจากนั้นปุ๊บเราก็คนผสมให้ส่วนผสมเข้ากันค่ะพอเข้ากันดีเรียบร้อยปุ๊บเราก็มาเติมกลิ่นในกรณีที่เราต้องการกลิ่นหรือว่าต้องการความหอมเพิ่มมากขึ้นนะคะก็จะมีการเติมกลิ่นเข้าไปซึ่งกลิ่นปริมาณที่เติมก็คือเราจะค่อยๆหยด
อืม ครับผม
ลงไปทีละน้อยๆก่อนนะคะแล้วก็
อืม ครับ
ดมตามความชอบค่ะ
อืมฮะ
พอหลังจากเติมกลิ่นเสร็จเรียบร้อยปุ๊บเราก็จะมาเทใส่พิมพ์
ครับผม
นะคะใส่พิมพ์ซิลิโคนค่ะ
อ่าฮะ อ๋อครับคือ อุ่นๆแบบนั้นเลยร้อนๆแบบนั้นเทได้เทได้เลยนะครับอ๋อครับผม
ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ แล้วก็ในช่วงที่มันกำลังอุ่นกำลังร้อนเนี่ยค่ะต้องรีบทำการเทใส่ในพิมพ์ซิลิโคนเลยเพราะว่าถ้ารอให้เย็นปุ๊บมันก็จะเซ็ตตัวใช่ค่ะ
เซตตัวอีกอ่าครับผมอ่าฮะพอเทใส่เสร็จปั๊บเราเอาพิมพ์นี้ไปตรงไหนต่อครับ
ต้องวางไว้นิ่งๆเลยค่ะใช่ค่ะห้ามขยับเขยื้อนเลยค่ะเพราะว่าถ้าเรามีการเคลื่อนย้ายหรือว่าขยับเขยื้อนเนี่ยตัวหน้าสบู่ของเรามันจะเป็นเหมือนลูกคลื่นนะคะอ่ามันก็จะส่งผลต่อความสวยงามของสบู่ค่ะ
วางไว้เลย อ่าครับ ครับ อ๋อครับผม ครับจนกระทั่งเซ็ตตัวดี
ค่ะ เซตตัวใช่ค่ะเซตตัวดีจนแห้งสนิทค่ะแล้วเราก็ทำการแรปหรือว่าห่อด้วยตัวฟิล์มถนอมอาหาร
ครับ อ๋อเสร็จแล้วเรียบร้อยแค่นี้เลย
เพื่อ ใช่ใช่ค่ะง่ายๆแบบนี้เลยค่ะแล้วก็สามารถนำไปใช้ได้เลย
อ๋อ ครับผม
ค่ะ
นี่นะฮะก็เลยได้มาเป็น สบู่กลีเซอรีนไข่ผำตัวนี้เลยนะครับสีจะออกเป็นแบบสีเขียวแต่บอกเขียวมรกตเลยนะ
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เอาจริงๆเขาก็เหมือนเหมือนหยกอยู่เหมือนกันนะครับผมสรรพคุณของเขาช่วยในเรื่องของอะไรบ้างครับ
<laughs> เอ่อในตัวของตัวผำแห้งนะคะผำอบแห้งเนี่ยจะมีในส่วนของตัวโปรตีนสูงแล้วก็วิตามิน A นะคะที่โดดเด่นซึ่งวิตามิน A เนี่ยจะช่วยในเรื่องของการผลัดเซลล์ผิวแล้วก็กระตุ้นพวกการสร้างเซลล์ผิวใหม่ๆนะคะรวมถึง
ครับ
ให้ความชุ่มชื้นด้วยค่ะให้ความชุ่มชื้นแก่ผิวด้วยนะคะ
อืม ครับแบบนี้คนที่แบบหน้าแห้ง
ใช้ได้ค่ะ
ใช้ได้เลยถ้าคนผู้ชายหน้ามัน
ได้เหมือนกันค่ะแต่คือทางที่ดีนะคะควรทดสอบกับผิวบริเวณอื่นๆก่อนที่จะไปใช้บนบริเวณผิวหน้าใช่ค่ะ
ก็ได้เหมือนกันหมดเลยนะครับ อ่าครับผมเพราะว่าผิวแต่ละคนก็จะเซนซิทีฟไม่เหมือนกัน
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
นะครับผมอ่าละฮะตัวนี้ตอนนี้มีคำนวณออกมาหรือยังครับว่าต้นทุนคร่าวๆอยู่ประมาณสักเท่าไหร่
ต้นทุนคร่าวๆน่าจะไม่เกินห้าสิบบาทต่อก้อนนะคะอันนี้เฉพาะต้นทุน
อืม ครับผมนะฮะหลังจากนั้นเนี่ยคือคุณผู้ชมจะสามารถไปทำเป็นแบบกลมๆก็ได้วงรีก็ได้แล้วแล้วแล้วแต่แบบพิมพ์เลย
ได้หมดเลยค่ะ ใช่ค่ะขึ้นอยู่กับการต่อยอดได้เลยค่ะ
นะครับผม ครับผมตอนนี้มีวางจำหน่ายที่อื่นมาหรือยังฮะหรือว่ามีการอบรมที่ไหนยังไงบ้าง
ยังไม่มีการวางจำหน่ายค่ะอันนี้ก็จะเป็นคอร์สอบรม
ครับ
สอนแบบเด็กเด็กนิสิตที่ที่เข้ามาใช่ค่ะที่เข้าที่เข้ามาค่ะ
อ๋อน้องๆนิสิตเลย นะครับ อ่าแต่คุณผู้ชมท่านใดที่สนใจนะฮะอยากจะแบบมีอาชีพเสริมแล้วโดยเฉพาะคนที่เลี้ยงผำอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
อยากจะทำการต่อยอดแปรรูปแบบนี้ก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้เหมือนกัน
ได้ค่ะ
นะครับผมอ่ะตามที่อยู่ตามหมายเลขที่เราขึ้นให้แบบนี้นะครับวันนี้ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับที่มาสาธิตวิธีการทำสบู่กลีเซอรีนไข่ผำให้เรานะครับขอบพระคุณครับ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
คุณผู้ชมครับเช่นเคยนะครับนี่คือทั้งหมดของรายการเกษตรศาสตร์นำไทยนะครับก่อนจากกันไปอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe กันไว้ด้วยนะครับวันนี้เวลาหมดแล้วนะครับเราสองคนพร้อมทีมงานลากันไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ